เราจะมาบอกว่าเราเรียนเป็นไงบ้างวันนี้เป็นวันแรกที่เรียนเต็มๆเนี้ยทุกคน
ตัวนี้สบายกว่าทุกวันค่ะ
ฮะ สบายเหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติร่วมกันเลย อยากกินแต่น้ำแบบมะอ้วนเด <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Ornny friendly นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเป็นวันแรกนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็ได้มาเรียนแล้วแหละ แต่เขาบอกว่าเรียนจริง ๆ คือเป็นวันนี้นะคะ ตอนนี้คือเรามาถึงที่โรงเรียนแล้วเนาะคือแบบ มาเป็นกลุ่มแรกค่ะ เดี๋ยวกลุ่มที่สองเขาจะไปรับอีกหนึ่งครั้งนะคะ นั่นก็คือข้างหลังนี่เองค่ะ ตอนนี้เขาน่าจะให้ไปนั่งรวมอยู่ที่ด้านในห้องนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องๆม.3 นะคะ ที่มาเรียนด้วยกันเนาะก็ไปกันเลย วันนี้คือจะมาถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงแต่ก่อนหน้านี้ก็ที่ลงนี่นะคะ TikTok ไปแล้วว่าเป็นยังไงก็จะประมาณนั้น โอเคเราเข้าไปกันเลย แล้วระหว่างมาถึงเนี่ยเราต้องลงชื่อก่อนนะคะ ตอนนี้คือมีเพื่อนๆเข้าไปลงชื่อแล้วเนาะจะมีน้องม.3 น้องม.3เขาไปอยู่ตรงโน้น ส่วนพี่ๆม.ปลายก็เข้าไปเซ็นชื่อลงชื่อก่อนแต่เดี๋ยวให้เขาลงเสร็จก่อนเฮ้ยเขาให้ม.ปลายไปลงก่อนหรือเปล่าอ๋อม.ต้นลงตรงนั้นม.ต้นลงตรงนี้นะคะ ส่วนม.ปลายลงด้านใน ตอนนี้คือเราจะเดินขึ้นห้องตอนนี้คือดำมาก นั่นคือห้องนะคะ ห้องเรียนคือเราห้องเรียนของเราสองเขาจะแบ่งเป็นห้องห้องคือ ชั้นบนสุดเลย เดี๋ยวให้ดู แล้วก็ทุกคนนั่งแบบมีแอร์ใช่ปะคือแบบ แอร์เย็นมากแอร์อยู่ด้านหลังอ่อนนะเดี๋ยวให้ดู เวลาเข้าห้องน้ำเหรอ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาแบบ ทุกคนเดินเข้าไปนี่จะมีคนมองแบบ เต็มเลยอะ นี่ประตูเรา อันนี้จะเป็นดาดฟ้า ห้องเรา แต่เราจะไม่ถ่ายนะเราอายเข้าไปละ
ข้าวมาคะ มีไหม
ใช่แล้วมั้ง
ไม่หิวเหรอ
อืม
ทำ IF นะ ถึงแล้วทำ IF
ฝุ่นเยอะมากเลยอะ ไปด้านล่างกัน ไปห้องอีกฝั่งหนึ่ง ร้อนเลยออกมาด้านนอกนี่
บอกว่าไปด้วย เดินเดินเบาๆค่ะ
น้องหมวยดูผมสิ สีผมเยอะเจี๊ยกเลยอะ ตอนนี้คือจะขึ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ไปดูกัน
กินข้าวที่สอง
เมย ขอข้าวหน่อย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเรามากินข้าวบ่ายกันนะคะ นี่นะคะ มันกับน้องเนยน้องอามใช่ไหมแล้วก็น้องอะไร
อร่อยมากเลยวะ
<laughs> นี่น้องเนยเป็นคนทำนะคะเมื่อเช้า เนาะแล้วก็ห่อมา
จ้านี่มาเคาะประตูให้มาตื่นเลยอะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยตุย
ตอนที่อาตื่นเลยสองคนได้เหมือนกันจ้ะ
เออรู้สึกว่ามันน่าตื่นน้ำนมได้ดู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 
มันได้การปลุก6 โมงตรงอ่ะก็ไม่ใครรอดก็นอนก่อน แล้วเรามองตาไปแล้วอันนี้มันเข้าประตู
วันพรุ่งนี้ ขอบ
เราก็เลิกเรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้กี่โมงแล้ว
เราก็จะไปเซ็นทรัลไม่รู้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็จะไปส่งที่นั่นแหละไปวิซีกับเซ็นทรัลเพราะมันอยู่ใกล้กันแค่แบบสะพานลอย นิดเดียวก็ถึงละ
แต่เหนื่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะดูเวลาแป๊บหนึ่งตอนนี้เป็นเวลา3:23 น.เราเลิกเรียนได้แต่3 โมงตรงนะคะ แล้ว
เราเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน
เราก็จะไปเดินเซ็นทรัลกันแบบว่า
ร้อนค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็ไม่มีแดดนะ
ไม่มีแดดแต่ก็ร้อนค่ะ
โอเคค่ะแต่ทุกคนดูความต่างนะตอนนี้คือออนนี่ใช่ไหม คือแบบ อะไรนะ
ดูความสูงนะคะ
<laughs> โอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะความสูงเราไม่เท่ากันจริงๆอ๋อข้างหน้าก็มีด้วยค่ะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปก่อน อ๋อวันนี้เราจะมาบอกว่าเราเรียนเป็นไงบ้างวันนี้เป็นวันแรกที่เรียนเต็มๆเนี้ยทุกคน
วันนี้สบายกว่าทุกวันค่ะ
ฮะ สบายเหรอ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติร่วมกันเลยตอนเช้าคือแต่ละคนคือง่วงมากทุกคนจะบอกเลยเพราะว่า ทุกคนง่วงหมดเลยคือแบบอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ไงพอได้ลงมือทำเนี้ยก็เลย มันก็ไม่ได้ยากเกินที่เราจะทำไม่ได้เลย
อุ้ยขโมยมะม่วงเขากิน
ใช่ไหม
<laughs> ฮะ
มันก็ไม่ได้ยากเกินเท่าที่เราจะทำไม่ได้
ใช่ค่ะมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ง่ายมาก
ใช่
มันก็แบบอยู่ระดับ
กลาง กลางไม่ยากมากไม่ง่ายมาก
เรากลับวันที่10ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ แล้ว ออนอ่ะเป็นคน
ไปจ้าข้ามถนน
ข้ามถนนแล้วออนอ่ะเป็นกลุ่มแรกออนนี่คือแบบทำได้แค่กลุ่มเดียวคือ มีน้องเหมยแล้วก็ออนแล้วก็มีพี่นิสานะคะรวมเป็น3 คนเนาะ
เร็วจ้ามาเร็วจ้าพี่อาร์มอย่าเพิ่งดูโทรศัพท์จ้าดูรถ
แล้ว กลุ่มเธอมีกี่คน
กลุ่มเราเหรอคะมีสี่คนมีเรามี
ใช่
ชื่ออะไรวะ
มีอาม
ไม่มีไม่ใช่อ่ะ
เอาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันกลุ่มเราจะมีเราแล้วก็ พลอยลี่แล้วก็
อ่า
คนชื่ออะไรนะชื่อต้นต้นรัก
อุ๊ยฉันสูงกว่าคุณได้ไงอ่ะ
ชื่อต้นรักแล้วก็อีกหนึ่งคนผู้หญิงคนนั้นเราไม่สนิทเราไม่รู้ชื่อจ้า
อ๋อพี่นี่คือแบบว่า รู้จักแค่เท่าที่รู้จักอะส่วนคนอื่นนี่คือไม่รู้จักแล้วในห้องอะแบบต่างคนต่างอยู่เพราะว่าวันนี้ ที่ได้เจอกัน ไป แต่ได้อยู่หอนานไปหน่อย
ส่วนฉันเจอกันหลายวันแล้วเพราะฉันมานานแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออาทิตย์นี้คือเรียนทั้งอาทิตย์เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อาทิตย์นะคะแล้วก็วันที่10เราก็จะกลับบ้านเพราะว่าหยุดช่วงสงกรานต์นะคะ กลับวันที่10กลับมาวันที่16ก็หยุด1อาทิตย์เต็มๆเลยค่ะกลับวันจันทร์ แล้วกลับมาวันอาทิตย์เนาะ
ใช่
แล้วก็เราก็จะเรียนอีก แบบนี้ไปอีก2เดือนแล้วก็ไปฝึกงานอีก2เดือนแล้วก็ทำงานเลย
แล้วก็
แล้วเราก็ต้องแยกกันอีกแล้วอันนี้ก็เล่นมือถืออันนี้ก็ถ่าย YouTube อันนั้นก็เดินไปด้านหน้า ส่วนฉันก็เมื่อยมือแล้วก็ ที่จะอยู่ตรงนู้นเขียวๆนี่ค่ะข้างๆคือจะเป็นบิ๊กซีแต่ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่เซ็นทรัล
อ๋อจะไปบิ๊กซีก่อน เสร็จ แต่ละคนดูผมฉันค่ะ
โอ้
ไม่เหลือค่ะ
โหแต่ละคน
แล้วค่ะเซ็นทรัลคิดว่าจะขึ้นชั้นสองอ่ะ
เอาชั้นแรกไปดูเสื้อก่อน
เอาเสื้ออยู่ที่ชั้นแรกเหรอ
น่าจะใช่พี่ก็ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ฉันก็เห็นได้นะฉันว่าชั้นแรกมีแต่ของกิน
วิสว่างมากเลยเธอดู
ใช่น่าสน
โอเคโอเค
อย่ามาแล้ว
น้องอ่านเดินอยู่ด้านหลัง
เธอเสื้อช่าง
มันจะ
ไอ้เนี่ย อุ้ยจับอย่างเนี้ย
กินไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ชอบกินแบบ เมื่อกี้ไม่ชอบกินทุเรียนเพราะมัน เหม็นมากมาก
ฉันกินแต่เงินมาบอกอู้อะทุกคน
อยากกินแต่เนื้อแบบหมาอู้ อยากกินแต่เนื้อแบบหมาอ้วนเด็ก
อย่ามีไหน
น้องอามอยู่นี่น้องอามอย่าหายตัวสิ <laughs> อย่าตัวหายสิ เนี่ยคือเราวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากก็ มาดูว่าวันนี้แต่ละคนจะซื้ออะไรบ้างดีกว่า ทุกคนจะบอกว่าเราเจอแฟนว่าที่แฟน
เจสัน
จะสั่งว่าต้องเสียต้องเสียต้องเสีย <laughs> เดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวกัน สวัสดีเจ้าค่ะก็จะไปซื้อเสื้อกันมาใจเจ้าไม่ตังซื้อเจ้า <laughs> ได้แค่ชมนะเจ้า
เดินเร็วๆเจ้าเขาเดินไวมากเลยเจ้า
แม้จะเอา เขาด้วยว่าไม่ต้องรีบ
นี่เจ้า
และเราก็มาถึงที่ยังไม่ถึง
เจ้า
นี่ <laughs> อ๋อก็มาเขามาดูชุดมาดูสารน้องเขาบอกอยากจะได้เหมือนกันปุ๊อาบูอยู่ดูนะ
มันสั้นเลยอะ
นี่ไง
อ่ะเออลูกแล้วชื่อเรื่อง
<laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เอองานน่ะดีไซน์ที่มันเสีย
อ๋อน้องออมคือไม่รู้ว่าตัวเองใส่ไซส์อะไร
เนี่ยเนี่ยก็是比
อยู่นั่นวิเสื้อขาวเดี๋ยวไปดูเสื้อขาวแป๊บ
พี่มันมาว่าหาที่ยามว่า
หาเจอกระจกละ <laughs> ส่งเข้าไปหาเจอกระจกละ
对，
เห็นก็ หาเจอกระจกละ แถวตรง
อย่าหาเล่นนะ
ไม่สวยนะ ข้างหน้าน่ะ นี่นะคะเขาก็ โชว์หน่อยสิ
ได้กางเกงแล้วนะคะ
โชว์หน่อยสิ
นี่จ้า
แล้วเราก็จะไป
ซื้อเสื้อนะจ๊ะ
หาเสื้อต่อให้มันเข้ากับเดี๋ยวยินตัวนี้คือแบบน่าจะไปใส่ตอนที่กลับบ้านเนาะไปโชว์แม่ นี่นะคะ
สวยไหมจ๊ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว่ะ buy one give one
บอ
โอเคใส่ยัง ส่วนตัวนั่นไปไหนล่ะ
不是เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปบิ๊กซีต่อเพื่อไปดูชุดเพราะว่าวันนั้นออนไปแล้วก็คือแบบ ชุดสวยเหมือนกันเดี๋ยวให้น้องๆเขาไปจ่ายตังค์ก่อน
ดูสีส้มดิ
ตังออกมาด้วย
เดี๋ยวสีส้มใช่ไหมอาบูเอามา
เต็มได้จ้ะ เอาไปชั่วโมงค่ะ
อุ้ยอาบูถ้าใส่ออกมามันสวยนะ
หนูไม่ชอบใส่
เมยเดี๋ยวไปที่บิ๊กซีไปหาซื้อเสื้อเพราะวันนั้นมันสวยมากใช่ไหม น้องเนยก็ได้หนึ่งตัวแล้ว
อยากดูไหมวะ
นะ
แบบ
อ๋อตัวนี้ตั้งแต่ตัวแรกเลยค่ะที่เอามา
ดู
นี่เดี๋ยวไป บิ๊กซีไปซื้อเสื้อคุณยายเพราะว่าวันนั้นไปนี่สวยมาก
อยากดูเสื้อด้วยไหม
ดู
ใช่ไปที่บิ๊ก
อยาก
นี่ค่ะจ่ายตังค์
นี่นะคะ
ค่ะ
เราก็กำลังไปที่บิ๊กซีนะคะทุกคน
บิ๊กซีอยู่ด้านนั้นนั่นเองเดี๋ยวให้ดู เขียวๆป้ายท่านเลยอะคือแบบตะกี้เมื่อกี้นะคะ น้องออมกับ น้องอ่างก็ซื้อกางเกงไปคนละตัว แล้วก็ตอนนี้จะไปหาซื้อเสื้อแล้วก็ของแต่งหน้าออมกลัวความสูงนะคะส่วนอาร์มล่ะ
ไม่ชิว
อุ้ย ออ่างเหมือนกันหมดเลย
ออนออม
Ornny
อามออมแล้วก็อ่านนะคะ
อ้าว
โอเคไปละ ตอนนี้เรามาไม่ได้เลย ไปต่อไปนะ
เดี๋ยวเข้าบิ๊กซีแล้วถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะทุกคน
ตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวไปถึงบิ๊กซีแล้วก็ใช้ใหม่ตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวเลยสภาพ ดู <laughs> ถ่ายรูป โอเค ตอนนี้เรามาถึงที่บิ๊กซีแล้ว แล้วก็มาหาเสื้อให้ นี่คือแบบตรงนี้คือชุดสวยมาก มาถึงน้องออมก็จับเลย ตอนนี้เขาชอบใส่แบบนี้กัน เจ๊อี เห็นเด็กไม่ได้เลย ใช่แถวๆประมาณนี้เดี๋ยวหาเจอแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเรา ซื้อเสื้อตัวไหนกัน น้องเขานะซื้อเสื้อตัวไหนกัน ไม่ใช่ออนนะ ตัวไหนจ๊ะ อันนี้ก็ใหญ่ยังไม่ใหญ่พอ แต่บุ๊ไว้อย่าได้ตรงนี้ไหมใช่เออ เดี๋ยวให้เขาเลือกกันก่อนเนาะน้องออมได้ละ
แต่ละค่ะทุกคน
ดูกางเกงหน่อย
นี่จ้า
นี่จ้า โอเคเดี๋ยวก็เลือกของน้องอามน้องอามก็บอกว่าชอบเสื้อสีดำนี่เหมือนกันแต่ก็
หาอะไรไม่ได้
ยัง เลือกอยู่ โอเคเดี๋ยวก็จะไปเลือกของออนเนาะเสื้อกางเกงยีนแล้ว
แล้ว
ไหนโชว์เหรอ
เอออยากได้ซื้อ
ซื้อแล้ว
ไม่ต้องมาซื้อยัง
ไม่
เดี๋ยวกูจะไปหา
กี้เอาตัวหนังสือตะเกีย
เดี๋ยวรีบไป
ตอนนี้นะคะเราออกมาละเมื่อกี้เราไปซื้อ เครื่องแต่งหน้าให้น้องออมเนาะคือแบบไม่ต้องอะไรมากก็มีลิปมีแป้งพับแล้วก็มีรองพื้นโอเค เมื่อกี้น้องออมแบบว่าเครียดอยู่เลยว่า ตัง600มาแค่ตัง600มันหมดไปแล้วนะตอนนี้หมดไป600แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ก็แดดร้อนมากเพราะว่าเรามานั่งรอเพื่อนที่ข้างนอกเมื่อกี้ก็ซื้อด้วยกันนะแต่แบบ เพื่อนไปอีกโซนหนึ่งแล้วก็คือเราก็ออกมาด้านนอกมันรอเพื่อนด้านนอก
เขาอยู่ไหนอะ
ตอนนี้เขาซื้อของอยู่ด้านใน โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับละ บ๊ายบายกล้องนะ
บ๊ายบาย